ความฝันความฝันความฝันคนละความฝันกันซึ่งต้องแยกย้ายกันเดินทาง มันยังมีน้ำหนักไม่พอยังมีน้ำหนักไม่พอ มือที่สามโดยที่ไม่ต้อง mention ถึงขนาดนั้น perfect เลย เคาะเลยอันนี้ ขอฟุตแฟนคลับมาฟุต on บน stage ขอมาใส่ draft แรกออกมาโหพี่น็อตไม่เอาเห็นหน้าจอทีวีเยอะมากเลยผมเขิน แล้วก็แบบเป็นบางตอนที่แบบยังเด็กอยู่เลยแล้วแบบมันจะกลายเป็นผู้หญิงมานั่งมองเราแล้วเขาร้องไห้ จากรูปของเรา เอาตัดออกน้อยหน่อยพี่ วันถ่ายจริงยังบอกไซซีไซซีจะร้องไห้ได้ใช่ไหม เป็นกังวลมาก สุดท้ายแล้วน้องเก่งมากไซซีเก่งมากไม่มีคำอื่นที่จะชมไซซีนอกจากไซซีโคตรเก่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีเทปเบื้องหลัง ทั้งหมดที่เล่า เบื้องหลังการถ่ายทำ MV แค่เธอไม่รักเดี๋ยวเราจะมีเบื้องหลังลงให้ใน YouTube แต่ เราจะดูก่อนใคร วันที่19นี่ และวันที่19เป็นวันเกิดแปลนตรงวัน อาจจะมีของขวัญให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กดสิทธิ์ทันนะครับผมก็จะได้เจอกันครับผม อาจจะต้องรวบรัดหน่อยละเพราะว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งทุกคนมีกดสิทธิ์วันที่22กันด้วยใช่ไหม อาจจะต้องรวบรัดกันหน่อยละ นะครับ ถึงไหนแล้วนะ อ๋อแล้วพอกลับมาปุ๊บทุกอย่างประดังเข้ามาไปหมด ทั้งเรื่องการที่เราจะต้องทำสัญญาเพลงทั้ง TuneCore ที่โดนตีกลับมา2รอบแล้วกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่เพื่อที่จะลง all streaming ให้ได้ draft เบื้องหลังแรกก็ยังไม่ได้ perfect ขนาดนั้นก็สั่งแก้แล้วไล่ดูฟุตดิบเกือบ 10,000 ฟุต เพื่อที่จะหา3นาทีที่ดีที่สุด นั่งไล่โปสเตอร์นั่งไล่คัดรูปจากพี่โอเครูปเบื้องหลังนะครับให้เครดิต shout to พี่ฟางด้วยนะครับพี่ฟางจะเป็นคน photographer ที่เก่งมากๆของประเทศไทยนะครับผม ก็ทุกคนช่วยกัน ผลักช่วยกันไอ้แปนรีบคัดมานะแต่พี่รีบทำให้ก่อนเลยก่อนที่พี่จะบินนู่นนั่นคัดรูปมาได้ ขอโทษครับ คัดรูปมาได้ตามโปสเตอร์ทั้ง5รูปก็คือรูปแรกก็คือจะไม่เห็นอะไรเลยรูป2เริ่มเห็นหน้าแปลน รูป3เห็น ผู้นักร้องร่วมก็คือ featuring มี Nice in X แล้วก็ Mick Busy รูป3คือเห็นด้านหลังของตัวนาง MV ส่วน รูปที่5ก็คือเห็น นางเอก MV นะครับผมอันนี้คือคร่าวๆของคอนเซปต์ของโปสเตอร์ที่เราปล่อยไปนะครับผม แล้วพอเวลามันรวบรัดเริ่มคิดไม่ออกละ นั่นแหละครับเดี๋ยว ถ้าอยากฟังต่อ อยากฟังต่อไหมครับ หรือว่าพอละเครียดเกินไป นะ อยากฟังต่อไหม ถ้าอยากฟังต่อนะครับผม วันที่19กุมภานะครับผมมีเดี่ยวไมโครโฟนมันจะมีช่วงเวลาที่ผมต้องทอล์กโชว์นะครับผม ไปรอฟังนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผมต้องขอตัวก่อนเพราะว่า พรุ่งนี้ต้องใช้เสียง พรุ่งนี้อัด4เพลง ต้องใช้เสียง อาจจะต้อง save เสียงหน่อยวันที่19ไม่ได้ไปเชื่อว่าเดี๋ยวเรารอดูในทางช่องทางโซเชียลมีเดียเดี๋ยวน่าจะมีคนมาอัดให้อยู่แล้วครับผม ไม่เป็นไรครับวันที่19ไม่ได้ไปวันที่22คุณยังมีสิทธิ์ตรงนี้อยู่นะครับคุณสามารถไปกดสิทธิ์ได้นะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวก่อนอีก15นาทีให้ไปนั่งสมาธิอะไรกันเพื่อที่จะเตรียมตัวกดสิทธิ์นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกวิวที่เข้าไปฟังเพลงแค่เธอไม่รักนะครับผมอย่าลืม shout out to Nice in X แล้วก็ Mick Busy ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมทุกทีมเลยครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว MV นี้นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมทุกวิวทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์เมื่อวานที่ติดเทรนด์ก็เพราะว่าทุกคนช่วยกันน่ารักกันมากๆครับผมก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณน้องไซซีขอบคุณแฟนคลับของน้องไซซีด้วยครับผมขอบคุณทุกคนทุกภาคส่วนเลยนะครับผมแล้วก็ ขอให้เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่คุณ ฟังตอนขับรถฟังตอนยามที่ไม่มีอะไรทำหรือว่าฟังตอนอาบน้ำหรือว่ายามที่คุณว่างคุณเหงาขอให้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่คุณเลือกที่จะหยิบฟังนะครับผม All Streaming เร็วๆนี้จะพยายามผลักดันและเร่งให้มันเป็นไปได้เร็วที่สุดอยู่ครับผมเพราะว่าต้องยอมรับว่าเป็นเพลงแรกที่ลงมือทำเองในทุกกระบวนการจริงๆนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยที่ล่าช้าตรงนี้ด้วยครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเพลงแค่เธอไม่รักนะครับผม Love Left Me Behind นะครับสามารถติดตามได้ใน YouTube Channel ตอนนี้ครับผมแปล PLAN นะครับผมหรือพิมพ์ใน YouTube ว่าแค่เธอไม่รักก็ขึ้นเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกของขวัญที่ส่งมานะครับผมขอบคุณคนดู TikTok ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูในวันนี้ที่เข้ามาแชทกันในวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม วันนี้โชคดีมากๆนะครับที่ความจริงอ่ะอยากไลฟ์ใน TikTok มาสักพักหนึ่งแล้วแต่พอเปลี่ยนโทรศัพท์ปุ๊บนั่งสุ่มรหัสกันอยู่ เพิ่งมาสุ่มได้ประมาณเมื่อวานก่อนเพลงปล่อยแล้วเมื่อวานก็จะไลฟ์ตอนรถติดแล้วก็โดน TikTok ไล่ออกจากไลฟ์นะครับผม เพราะว่าผิดกฎของเขาเราก็เข้าใจเราก็ดื้อรั้นเองแล้วก็ยอมรับสภาพนะครับผม นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนครับผมร่วมงานกับไซซีเป็นไงบ้างไซซีน่ารักมากครับผมเตรียมอาหารเตรียมทุกอย่างให้ไซซีอย่างลืมเตรียมอย่างเดียวคือแค่รถพยาบาลเพราะไซซีเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากๆครับเดี๋ยวเราจะเห็นเต็มๆในเบื้องหลังนั่นเองครับผมเบื้องหลังจะปล่อยวันที่19นะครับผมเวลา ประมาณ 2-3 ทุ่มถ้าเราเสร็จงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่าปล่อยที่แรก ได้ดูครั้งแรกจริงๆก็คือในงานของวันเกิดแปลนะครับวันที่19นั่นเองครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับเจอกันบ๊ายบายรักทุกคนนะครับคิดถึงมากๆ